หลังจากผ่านอุปสรรคมามากมายตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ที่รังใหม่ของพวกเรา แต่เพื่อนของเราทิ้งเราไปอีกแล้วให้ตายซิเรานั้นเนี่ยจะต้องเก็บรวบรวม ดี เอ็น เอ พัฒนาสายพันธุ์ของเราซึ่งเจ้านั่น อืม จ่าฝูงออสอย่างนั้นเหรอ ผูกมิตรไม่ได้ซะด้วยคุณผู้ชมฮะเฮ้ยเรามี skill ร้องเพลงอยู่ ไปทักทายเขาสักหน่อยเอ้ยเอ้ยใจเอ้ยหยุด ฟังเพลงกล่อมซะก่อน อืมอย่าดื้อ อ่า ร้องเพลงเว้ยมันจะร้องเพลงเว้ย มาสิ เอาละร้องเพลง ผมบอกเลยว่าการผูกมิตรเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนี่ นี่ร้องเพลงแค่ครั้งเดียวเองอย่างนั้นเหรอเนี่ยเอาบินไปไหนแล้ว มานี่ก่อนมาผูกมิตรกันก่อนอืมเดี๋ยวก็เชือดทิ้งซะดีไหมเนี่ยฮะเจ้า เจ้าเฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยเอาละเอาละเจ้าพวกนี้เจ้าพวกนี้อารมณ์ดีอารมณ์ดีใช่ไหมมานี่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  เผ่าพันธุ์ฮิเป็นมิตรกับทุกคนและเป็นพี่น้องกับเผ่าพันธุ์ทุกเผ่าพันธุ์ร่วมโลกเคยได้ยินไหม โอ้นี่แค่ครั้งเดียวเนี่ย โอ้โหสุดยอด เอาละตรงนี้ผูกมิตรเสร็จแล้วขอเอ้ยอันนี้นี่ขอผูกมิตรกับเจ้านี่ก่อนตรงนั้นเนี่ยปล่อยโอ้ยเดี๋ยวนะฮะนั่นมันเพื่อนเรานี่หว่าอ้าวแล้วเมื่อกี้เขาทำอะไรวะเนี่ย โอ้โห ร้องเพลงทีหนึ่งนี่ นี่จ่าฝูงใช่ไหมเนี่ย เต้นโอเคจบ เรียบร้อยไม่ใช่เรื่องยากคุณผู้ชมฮะส่วนนั่นมันเพื่อนเราเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถเอาเพื่อนเราเนี่ยเข้าร่วมฝูงได้นะเขาจะสามารถต่อสู้กับแบบใครก็ได้นะฮะแต่ สิ่งที่ผมต้องการเนี่ยคือการผูกมิตรไงเราเลยไม่ต้องการการต่อสู้ดุเดือดฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่นำเขานะฮะเข้าร่วมฝูงของเรานะ ข้า รับรู้ถึงการพัฒนาร่างไปอีกขั้นหนึ่ง สมอง โอ้ยล้มเลยล้มเลย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า ยินดีด้วยสมองของคุณโตจนแทบจะปริอยู่แล้วไปเตรียมพร้อมวิวัฒนาการสู่ช่วงสร้างเผ่าได้เลยโอ้โหเดี๋ยวนะ คือตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยไปอยู่ข้างบนสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแล้วนะฮะก็คือเราสามารถไปยังช่วงเวลาของเผ่าได้ไปเลยไหม ผมคิดว่ามันยังมีอะไรที่เราเนี่ยสามารถทำได้มากกว่าเดี๋ยวนะ อุ๊ยโอ้โหตายกี่ศพแล้วเนี่ยหนึ่งสองสาม สามศพแล้ว สวัสดีสวัสดีเพื่อน อ่าชัวกิน อย่าเพิ่งทะเลาะกันเดี๋ยวขอผูกมิตรกับเจ้านี่ก่อนแล้วแกจะไปตีกันที่ไหนก็ไป เรียบร้อย คือตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยอยากจะพยายามคือตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพยายามเก็บชิ้นส่วนให้ได้เยอะที่สุดนะฮะเพื่อที่เรานะเนี่ยตอนขยายเผ่าพันธุ์เนี่ยเราจะได้สามารถเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย หนึ่งสองสามกระดูกสามอันแต่ไอ้นี่เนี่ยมันมันดูแบบไม่เป็นมิตรคุณผู้ชมฮะหรือว่าเราควรจะกำจัดเขาบ้างดีไม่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 ผมต้องการที่อะไรวะ มันซัดกันอีกแล้วคุณผู้ชมฮะอืม เดี๋ยวรอการร้องเพลงกล่อมของเรามาก่อนเราค่อยย้อนกลับมากันแล้วกันนะเฮ้ยเฮ้ยเผ่านี้เฮ้ยดู ดูปากมันน่ากลัวมากเลยคุณผู้ชมดูดิ เอาล่ะเรียบร้อย ได้มาอีกเผ่าหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็ได้ชิ้นส่วนมาเยอะมากๆเลยนะฮะสำหรับเผ่านี้เหมือนว่าผมเนี่ยจะได้มาสามชิ้นและนี่ก็เป็นชิ้นที่สี่ใช่เอาล่ะหรือว่าเราต้องไปหารังใหม่ของเราวะเฮ้ยจะว่าไปร้องเพลงได้แล้วนี่หว่า นั่นแหละตรงนั้นข้าเห็นกระดูกเยอะแยะมากมายสิ่งที่ข้าต้องการก็คือร้องเพลงให้พวกเขาฟังเพื่อทำการกล่อมและเราจะผูกมิตรกับเขา ใจเย็นๆนะตัวเอง ผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะสามารถผูกมิตรกับเขาได้แล้ว ค่อยๆคุยกันเดี๋ยวนะไอ้ตัวนั้น ตัวเดียวกันเหรอ อ๋อ ร้องเพลงเขาฟังก่อน เนี่ยหนามมันอยู่ด้านหลังเว้ยเออรูปเอ้ยอย่าเพิ่งตีสิผูกมิตรอยู่เนี่ยไม่เห็นหรือไง ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นเอ้ยใจเย็นๆ หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ไอ้นี่มันไม่ได้ฟังเพลงไงไอ้นี่มันไม่ได้แบบอ่านไลน์กลุ่มคุณผู้ชมฮะ เอาไงดี เอาให้มันตายเลยดีไหม คือผมไม่อยากจะทำอะไรเขานะเว้ย เพราะว่าผมเนี่ยอยากจะผูกมิตรกับเขาอยู่แต่ ในเมื่อเขาโจมตีเราก่อนไว้คุณผู้ชมฮะ ระหว่างนี้ไปนี่ดีกว่านี่นี่ไปผูกมิตรกับเจ้าพวกนี้ มาตัวเดิมนี่หว่า เอาหยุดตีกันยังยังปล่อยเขาตีไป ร้องเพลงดีกว่า เผื่อว่าพอเป็นมิตรเมื่อไหร่เนี่ยมันอาจจะหยุดตีกันแต่น่าจะร่วงแล้วนะเรียบร้อย ตบร่วงไปแล้วคุณผู้ชมฮะ เอาเป็นว่า แกเลือกที่จะโจมตีข้าก่อนเองยังไงล่ะ เรียบร้อย เอาละไม่น่ามีปัญหาอะไรกับเผ่าพันธุ์นี้นะฮะที่เหลือก็เก็บซากกระดูกแถวนี้ไปก็แล้วกัน บอกเลยว่าถ้าสมมติเราเนี่ย เก็บพวกนี้ไปเสร็จปุ๊บนะและเราเนี่ยทำการพัฒนาสายพันธุ์ของเรานะ มันจะต้องเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งมากๆแน่ๆอู้แถวนี้กระดูกเยอะซะด้วยและพวกกระดูกชิ้นใหญ่ๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ของดีทั้งนั้นผมบอกเลยไปดูอุ๊ย อืม ไอตัวนั้นผมก็ว่าได้ยินเสียงเดินตุ้มตั้มตุ้มตั้ม เราสามารถผูกมิตรกับมันได้ไหม เหมือนจะไม่ได้ เราสามารถร้องเพลงให้มันฟังได้ไหมคุณผู้ชมฮะ เออโอ้โหโอ้โหโอ้โห บัลลัมบัตเทิม ผมว่าเลยเว้ย ผมอยากจะแบบลองร้องเพลงกล่อมเขาอะ เออ เผื่อว่าเขาจะแบบจะสามารถเป็นมิตรกับเราได้ไง ต่อให้เป็นมันเป็นเผ่าพันธุ์ที่ก้าวร้าว เป็นยักษ์ เป็นอะไรก็ตามเนี่ย ผมว่ามันต้องมีแบบดนตรีในหัวใจบ้างแหละ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ขอกินก่อน อึ๊บ อ่า เก็บระหว่างนี้ฮะ ระหว่างรอการคูลดาวน์ร้องเพลง เดี๋ยวเราจะไปกล่อมเจ้ายักษ์กัน เอ้ย เดี๋ยวนะ นี่รังใหม่เราปะเนี่ย ไม่ใช่นี่หว่า นี่มันรังเก่าเรา เฮ้ย เสียงอะไรอะ ผมได้ยินเสียง เสียงอะไรบางอย่างอยู่แถวนี้ นู่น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  เมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอืม เห็นแสงระยิบระยับผ่านตาไปไม่ได้ เอาละ จึ๊บอุ้ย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  อุ้ยนี่นี่คืออะไรเนี่ยโดนซัดมาหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหวิ่งมาเป็นกองทัพเลยเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วผูกมิตรกันสักหน่อยแล้วกัน อุ้ยมันจะซัดกันคุณผู้ชมฮะมันจะซัดกันเหมือนว่ามันมันจะซัดกันไปรอบเฮ้ย ไอ้นี่มันหายตัวอยู่ปะเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันทำไมมันหายตัว เฮ้ย มันพรางตัวได้เหรอ บ้านะ เฮ้ยมันมี มันมันสามารถพรางตัวได้ด้วยเหรอวะ เพิ่งรู้นะเนี่ย เอาเป็นว่าผูกมิตรกับเจ้าพวกนี้ก่อนแล้วกันมันอยู่กันเยอะดิ เอาล่ะเรียบร้อยเอ้ยส่วนเจ้านั่นเดี๋ยวนะนี่เราจะผูกมิตรกับทุกเผ่าพันธุ์จริงๆอย่างนั้นเหรอเอาล่ะเจ้านี่เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยดูสภาพมาแบบนี้มีเหลืองแน่นอนคุณผู้ชมฮะเฮ้ยมันเท่มากเลยนะมันเหมือนช้างผสมปูว่าไงไหม เอาไงกับมันดีคุณผู้ชมฮะ เอาไงกับมันดี ผมยังผมไปร้องเพลงผมอยากไปร้องเพลงกับไอ้ตัวตัวยักษ์อ่ะผมไม่อยากมายุ่งกับเจ้าพวกนี้นะฮะฉะนั้นเนี่ยเราจะปล่อยมันไว้ก่อนนะฮะไปหาตัวตัวยักษ์ดีกว่าเอาละผมว่าเราจะเจอเขาแล้วคุณผู้ชมฮะ ดูซิว่าเราจะผูกมิตรกับเขาได้ไหมนะฮะสวัสดีสวัสดีสวัสดี ร้องเพลงร้องเพลง ร้องเพลง ร้องเพลง ไม่นะ คือเขาไม่มีอารมณ์แบบสุนทรีบ้างเลยเหรอฮะเป็นเผ่าพันธุ์ที่แบบว่าถดถอยอย่างเงี้ยเหรอ ฮะแบบ ไม่มีสมองหรือยังไงแบบหรือว่าแบบสัญชาตญาณกลายเป็นสัญชาตญาณดิบไปแล้ว ผมว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยคุณผู้ชมฮะ ให้ตายเถอะไอเราคิดว่าการร้องเพลงเนี่ยจะทำให้แบบว่าทุกสิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยสามารถเป็นมิตรต่อกันได้ ให้ตายสินี่เราคิดผิดไปอย่างนั้นเหรอนี่เนี่ยอย่านะ แล้วมันตบทีเดียวตายฮะคุณผู้ชมฮะผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่ เราน่าจะไม่สามารถสู้ได้ต่อให้เราเนี่ยไปรวมกองทัพพวกจรจัดต่อให้เราเนี่ยไปรวมกองทัพพวกจรจัดนะที่มันเลเวลเยอะๆเนี่ยก็น่าจะไม่สามารถจัดการมันได้อยู่ดีนะจริงไหมอุ้ยเดี๋ยวนะแถวนี้มีแต่ตัวก้าวร้าวอ่ะคุณผู้ชมฮะแต่เป้าหมายของเราเนี่ยคือผมอยากจะไปที่ รังของตัวผมเองอ่ะไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับพวกมันเลยเดี๋ยวนะไอ้พวกนี้เราผูกมิตรไปแล้วอ๋อก่อนหน้านี้ อ๋อก่อนหน้านี้เราไม่ได้อยู่ตรงรังมันฮะ อุ๊ยนั่นมันกองกระดูกที่มากมายมหาศาลนั่น กับ ไอ้พวกนี้เหรอ ทำไมทำไมห่วงกระดูกหรือไงฮะขอหน่อยไม่ได้หรือไงจะเอาหรือจะเอาฮะ หยุดสต็อป ร้องเพลงก็ไม่ช่วยอย่างนั้นเหรอฮะ นี่ร้องเพลงก็ไม่ช่วยอย่างนั้นเหรอโอเคพวกนี้มันสุนทรีแล้วฮะคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าผูกมิตรไว้ก่อนตัวนั้นเนี่ยปล่อยให้มันโดนกระทืบตายไป โอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยะ ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วก็มันก็ต้องถึงเวลาการต่อสู้แล้วสินะนี่ข้าเสียเวลาร้องเพลงให้กับพวกที่ไม่มีสมองไม่มีอารมณ์สุนทรีฟังหรือยังไง พ่นพิษใส่พวกมัน มาดิ แกคิดว่าพวกแกจะสามารถต่อกรกับพวกข้าได้อย่างนั้นเหรอข้าจะจัดการพวกแกเอง มันจะเยอะสักแค่ไหนเอากี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวมาก็มามาดิเอามันอย่าลุมแน่จริงก็อย่าลุมแน่จริงก็อย่าลุมแน่จริงก็อย่าลุมเออโอ้ยเราจะเราจะตายเราจะตายถอยก่อนถอยก่อน เออเออไปพักผ่อนไปพักผ่อนอืมพ่นพิษกัดกัดแล้วพ่นพิษเรียบร้อยสูญพันธุ์ไปซะ ทีหลังน่ะอย่ามาหาเรื่องกับพี่เข้าใจไหมอืมให้ตายสินี่ผมไม่เอ๊ะตัวอะไรวะล่ะ วิจรจัดจรจัดพวกจรจัดนี่เราก็ผูกมิตรไว้ก็อาจจะเป็นเรื่องดีหรือว่าเราเนี่ยควรจะพกเข้ามาด้วย เผื่อว่าเรานั้นจะได้ มีเขาไว้เป็นบอดี้การ์ดไม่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  จะไปไหนแล้วเฮ้ยมาคุยกันก่อนอย่าเพิ่งลงน้ำ อืมเป็นไงเขามีสองปากด้วยนะไม่สำลักน้ำตายหรือไงวะน่ะอยู่ในน้ำเนี่ย เอาไป บทเพลงกล่อมเดี๋ยวนะ เขาตดในน้ำป่ะมันมีดูแบบมีควันเหม็นๆโผล่มา เอาล่ะคุณผู้ชมฮะ สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือเราควรจะกินอาหารสักหน่อยใช่เพราะเราเริ่มหิวละ และในที่สุดเราก็มาถึงรังใหม่ช่างเป็นการเดินทางที่ยากลำบากเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไข่เราเฮ้ยมาเตะไข่ไปไหนวะน่ะ ไข่มันอพยพกันอีกแล้ววะเนี่ยหุยคุณผู้ชมฮะ มันมีเผ่าพันธุ์แบบเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยถ้าสมมติเราเนี่ยผูกมิตรกับทุกเผ่าพันธุ์เนี่ย มันน่าจะเป็นเรื่องยากผมคิดว่าเราเนี่ยไปดูการอุ๊ยกระดูกเนี่ยไปเอาก่อนไปเอาก่อนตรงนั้นเนี่ยมีกระดูกอยู่สองอันแต่พวกเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยมันดูก้าวร้าวยังไงก็ไม่รู้การร้องเพลงของเราก็ยังไม่มี เอาไงดีคุณผู้ชมฮะ เราควรจะกำจัดเขาทิ้งดีไหม หรือว่าผูกมิตรกับเจ้านี่ไปก่อนแล้วผูกมิตรเสร็จเนี่ยเราค่อยไปดูอีกทีหนึ่ง เอาละมาแล้วมาแล้วค่อยๆคุยกัน อ่า ผมว่าเราน่าจะผูกมิตรกับเขาได้นะ หวังว่านะ ลองดูฮะ ก่อนที่ไอ้เจ้านั่นมันจะกลับมาไอ้นั่นเนี่ยมันไม่ได้แบบรับเสียงเพลงของเรา เตะท่าอย่างนั้นเหรอ อย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา เรียบร้อยโอเคผมคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะไม่โจมตีเราแล้วไปผูกมิตรกันต่อเลย เอาละเรียบร้อยผมเหนื่อยแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยไปทำการพัฒนาสายพันธุ์ครั้งสุดท้ายก่อนที่เรานะเนี่ย จะเข้าสู่ยุคของการสร้างเผ่าพันธุ์ดีกว่าคุณผู้ชมฮะเอาละ มันถึงเวลาของการวิวัฒนาการขั้นสุดยอดของพวกเราแล้วไปกันเลยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเราจะพัฒนาสายพันธุ์ของเราไปในทางไหนดีฮะในเมื่อตอนนี้เนี่ยเราอยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแล้วจะว่าไปตอนนี้มันก็ดูน่ารักดีนะสมมุติเราเพิ่มความเท่มันผสมผสานความน่ารักเพื่อให้เผ่าพันธุ์อื่นนะเนี่ยเกรงอกเกรงใจและเกรงกลัวในเผ่าพันธุ์เราอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้จริงไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเอาแขนมาถอดมือออก มันก็จะกลายเป็นชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนแบบนี้แบบเหมือนหูของเราอืม อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้ถ้าสมมติเราเนี่ยตกแต่งตรงนี้เข้าไปเพิ่มอ่ะนะถ้าเราเปลี่ยนตรงหูเราเนี่ยให้มันแบบดูเหมือนปีกเนี่ยมันจะได้ไหมคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ เอาละบิดบิดบิดขึ้นไปบิดขึ้นไปเฮ้ย ได้ไหมคุณผู้ชมฮะ เหมือนปีกไหมเอ้ยมันก็ดูเท่ขึ้นเห็นไหมมันเป็นความเท่ที่ ผมก็ไม่คาดคิดว่าเราจะสามารถทำอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้ลองนะฮะแต่ต้องบอกก่อนนะว่าปีกอันนี้เนี่ยบินไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วจะว่าไปเราถอดมือออกไปเนี่ย มันก็ควรจะมีมือมาใส่แทนปะวะเอาไปใส่ใส่ขาได้ด้วยเหรอ ถ้าเราใส่ตรงนี้ไปมันก็แบบ ไม่เท่ปะวะเออไม่เท่เลยอ่ะหรือว่าเราใส่แขนเพิ่มเข้าไปดีวะคุณผู้ชมฮะเออใส่แขนเข้าไปแบบเนี้ยอืมเฮ้ย ติดแขนเป็นปีกอันที่สอง ให้มันแบบดูเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเคยรู้จัก Slender Man ไหมคุณผู้ชมฮะมันก็จะมีแบบเหมือนหนวดอยู่ด้านหลังอะ <laughs> เดี๋ยวนะ มันยังคงมีความน่ารักอยู่ถูกไหมผมคิดว่ามันก็คงยังจะน่ารักอยู่แหละมั้งนิดนิดนึงนะอืมมันชักจะเริ่มแบบสยองขวัญเกินไปหรือเปล่าว่าผมว่าไม่ไม่ควรมีอ่ะเอาเอาออกไปแล้วกันผมคิดว่ามีมือเดียวเนี่ยน่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบเกินพอแล้วฮะคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอามือเนี่ยซ่อนไว้ที่เดิมก็แล้วกันนะผมคิดว่าน่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ของเราแล้วล่ะเพราะว่า จากการที่ลองเนี่ยใส่เพิ่มเข้าไปเนี่ยมันมันดูน่ากลัวยังไงไม่รู้แหละใช่มันดูน่ากลัวส่วนขาเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างเนี่ยฮะเอาวันนี้แล้วกันนะเผื่อว่าจะวิ่งไวยิ่งขึ้นแล้วดูฮะ ความ เดี๋ยวอุ้ย เฮ้ยแบบนี้ก็ดูน่าเกรงขามดีนะคุณผู้ชมฮะว่ากันไหมมันดูเท่นะเว้ยแบบใครหาเรื่องอ่ะเท้าเหยียบปั้งตายอะไรแบบนี้เอ้ยมันก็เท่อยู่จะว่าไปเนี่ยลืมเปลี่ยนปากเลยไหนดูซิเราได้ปากอะไรมาบ้างฮะอืมเดี๋ยวนะ ไม่เท่เลยอ่ะ อืมโหมันมีแต่ปากยื่นๆนะเหมือนว่าเราเนี่ยจะได้แต่ปากของสัตว์กินพืชเอ้ยหนูหนูเหรอ ก็อาจจะได้อยู่มั้งไหนดูซิถ้าเราหยดเอออืมหดเข้าไปแล้วก็แหงนขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็อันนี้อู้ฟันฟันยาวได้ด้วยเหรอ เฮ้ยถ้าฟันยาวมาแบบนี้เหมือนกระต่ายดีนะคุณผู้ชมว่ากันไหมลดขนาดนิดนึงอืม น่ารักกุ้งกิ้งทำเป็นเล่นไปนะฮะหรือว่าลูกตาเราควรจะเปลี่ยนดีวะคุณผู้ชมฮะอืมถ้าสมมติเราเอาตาแบบนี้มา ลองลองลองสักหน่อยดิลองเฮ้ยเหมือนว่าจะได้อยู่ฮะคุณผู้ชมฮะดูมีความก้าวร้าวในตัวแล้วก็ดูมีความน่ารักฟุ้งฟิ้งนะฮะเป็นเผ่าพันธุ์ที่เหมือนว่า มาจากกระต่ายเห็นไหมมีหูกระต่ายมีฟันกระต่ายถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากที่เหลือเนี่ยเหลือตังอยู่ห้าร้อยห้าสิบห้า ตกแต่งสักหน่อยดีกว่าของตกแต่งเนี่ยมันไม่มีไม่ได้อยู่แล้วจริงไหมอืมอันนี้ไหมเออเอาอันนี้เป็นหางดีกว่านะอุ้ย เป็นหางคู่ก็น่ารักดีเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวนะเอาของเก่าออกก่อนนี่ตรงนี้ เฮ้ยโอ้ยผมบอกเลยว่าแบบนี้โคตรเท่เดี๋ยวนะบิดได้ไหมบิดแบบนี้แล้วก็ยืดยืดยืดเอ้ยสวยอุ้ยอันนี้บวมไปเอาประมาณนี้ก็แล้วกัน ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เท่มากๆคุณผู้ชมฮะ และเดี๋ยวเราก็ใส่ใบไม้ไปตรงหัวยืดเอ้ยยืดยาวได้ด้วยเหรอ ขยายเอ้ยใบกลมๆแบบนี้เหมือน cover แบบ cover สี่แฉกแห่งความโชคดีอะไรแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะเอาล่ะเหลือตังค์อยู่สี่ร้อยสามสิบเอ้ยติดปีกดีไหม ถ้าติดปีกแบบ เพื่ออะไรวะเนี่ยฮะเรามีปีกปลอมอยู่แล้วติดปีกจริงเอ้ยเป็นปีกผีเสื้อก็สวยดีนะเผื่อว่าเรานั้นเนี่ยจะได้แบบสามารถล่อนได้บินได้อะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะจริงไหมผมว่าถ้าจะติดปีกเนี่ยเราควรจะติดแบบไม่ให้ใครเขาเนี่ยมองเห็นเว้ยฉะนั้นเป็นปีกแบบ ย่อส่วนเล็กๆอ่า น่ารักกุ้งกิ้งไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ เอาล่ะตอนนี้เหมือนว่าตังเราเหลือนะฮะเรามาตกแต่งกันสักหน่อยดีกว่านี่นี่นี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะตกแต่งตรงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะตรงแขนตรงปีกของเราเนี่ยให้มันดูเท่ขึ้นมานะฮะด้วยเจ้านี่เอาล่ะตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยพยายามนะฮะในการที่จะ เพิ่มนู่นนั่นนี่นะให้แก่ตัวของเรานะฮะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยค่าสถานะพื้นฐานของเขาเนี่ยจะต้องแข็งแกร่งเพื่อที่ใช้ในการต่อสู้เผื่อว่ามีเผ่าพันธุ์ที่ก้าวร้าวเข้ามาและเขาไม่ยอมดีกับเราเนี่ยเราจะได้สามารถจัดการเขาได้นั่นเองและในที่สุดมันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสักทีเอาล่ะมาถึงเวลาละ กลับไปออกไข่กันเลย สุดยอดวิวัฒนาการสร้างสิ่งมีชีวิตที่มีค่าอะไรสักอย่างไม่รู้อ่านไม่ทันแต่ตอนนี้ อ่ะ ไม่ชอบตอนเด็กเลยคุณผู้ชมดูตามาดิมันไม่กลมเหมือนแต่ก่อนนะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะถือว่าออกมาน่ารักอยู่ เห็นไหม และตอนนี้พวกข้านั้นอุ้ยบินอ่าบินโชว์สักทีดีไหม บินปุ๊บ จะว่าไปเดี๋ยวผมก็สงสัยมานานแล้ว ทำยังไงเราถึงจะสามารถบินสูงได้ ผมนี่เล่นมาหลายรอบผมก็ไม่เคยจะบินได้สูงสักทีเดี๋ยวดูเพื่อนเรานี่ นี่แกสอนข้าหน่อยสิทำไงให้บินสูงให้ตายสิเอาเป็นว่านะฮะสำหรับใน part นี้เนี่ยก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวใน part หน้านั้นเนี่ยพวกเรานั้น จะทำการ วิวัฒนาการเข้าสู่ช่วงของ เผ่าพันธุ์แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ไปติดตามชมกันนะว่าเมื่อเราเนี่ยขึ้นสู่เผ่าพันธุ์นั้นเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนไปก่อนนะบายจ้า